ปลานิลนั่นนะ เขาห้อย ห้อย ห้อยแล้วก็ตึง แล้วก็ห้อย แล้วก็ตึง เนี่ย หัว มันเกี่ยวกัน เบ็ดเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
สองหลัง เอาหลังไหนมันเกี่ยววะ
โอ้ เกี่ยวอ่ะ
โอ้ เบ็ดมัน
เกี่ยวกันขึ้นมา ตะเพียน
โอ้ มันคล้องกันนะ เบ็ดมันคล้องนะ
โอ้ ปลานิล
ของขั้นนั้นนะ ขั้นเดียวนะ ดึงขึ้นนี่ทาน ดึงขึ้นนี่
ตัวไหน
นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ เอาตรงนี้ก่อน
แล่น แล่นม้วนเลยอะ
สาม
ไม่รู้จะเอาตัวไหนดีที่
งานเขาของแก
ขวางมาเดี๋ยวนะ
อ้าว โอ้ นึกว่าหลุด
ปลาก็รอปลาก่อน
จับปลาก่อน
ปลาก่อน เดี๋ยวค่อยมาแกะ เราก็กิน นึกว่ากินทีเดียวสามหลัง
หวานใจอยู่ในใจอยู่ สามหลังมันจะดึงร้องกันเลย
สองมือ สองมือตับ
เอาเหมือนไอ้มุ้งเด็กน้อยอะ ดึงอันนี้มาวางไว้ ดึงอันนี้มาวาง ตัวนี้ยังไม่ได้ปลด ดิ้น ดึง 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 ดึงสองตีนสองมือดึง โอ้
ใจเย็นนะวัน
โอ้ ถ้าทางนู้นไม่ได้ลากปลาเมื่อกี้นี่หมานเลยเนี่ย สามหลัง ดูทางนู้นลากปลา
ต้องซื้อ 7-8 เซนมาให้สักปากอะ แต่ก่อนเขาให้ 10 ใส่ 10 เซนขึ้นเนี่ยเนาะ แล้วตอนนั้นนวลเด้มาให้ใครตัวอย่างบ้านอื่นก็โทรเล่นตั้งแต่ 4-5 เซน 7 เซน 8 เซน ใส่ โอ้ ได้แล้วเป๊ะเนาะ ติดไหมนะอาจารย์
ตะเพียนเหมือนเดิม ตะเพียนหรือปลานิล
ตึงแล้วยาน ตึงแล้วยานนะ ปลานิลนะ ปลาตะเพียน ตุ๊บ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 
ตะเพียนอีกแล้ว กี่ตัวแล้ว
ห้าแล้ว
ห้าแล้ว
ห้าตัว
แต่วันปลานิลกินพอค่ำมาปลาตะเพียนกินเนอะ
อืม ก็บอกแล้วมันได้ตังค์แล้วเนี่ย
ช่วง ช่วงเช้าถึงบ่ายสอง ช่วงของปลานิล
ไปกินปลาเห็ดไม่แน่แล้ว
ช่วงบ่ายสามถึง 5 โมงเย็น
โอ้ 10
ช่วงของปลาตะเพียน
โล
แกมาตอนนั้นนะแก มาคุยอยู่อย่างเงี้ยนะ พอเลิกกันหมดกลางปุ๊บ
โอ้มันเกินไป
ตี 3ตี 2แกก็มาเอาแล้ว
อืม
โอ้โห เก่งจังตอนนั้นนะ อันนี้ วันนี้เด้อ อันไปเฮ็ด อันอยู่ อ่างไหนอ่างที่จะดีดวะ แล้วมันมีเมียเข้า ไปเอาเมียเข้ามานำเมียแกหมดก็เลยไปบ้านเมียเขาอีกฆ่า โอ้โหนั่นน่ะกินแล้วนะ
ถ้าไม่ตีคันนี้นะคันนู้นไม่ดิ้นนะ ถ้าไม่ตีอันนี้ไปนะคันนู้นไม่ดิ้นนะ มันไอ้พวกนี้มันตกใจกินมันเพลินกินเพลินตกใจ
อืม
เสียงอยู่ก้อนมา โทษที่ทางข้างเอ้ยเอากินมาลงหน่อยดิ